สวัสดีครับ ผม bay riffer นี่คือ Search and Deploy ในเกม Call of Duty Warzone เป็นครั้งแรกที่ผมแตะ Warzone เลยนะ ปกติเล่นแต่เนื้อเรื่อง เพราะมันมีของเล่นใหม่ที่ชื่อว่า Nebula ไฟว์ เป็น Tactical Nuke ทำลายล้างสูง ที่สามารถใช้ป่วนวงโคจรของผู้เล่นได้ และใช้แก้คนแคมป์ได้ด้วย จัดว่าน่าสนใจครับ แต่ปัญหาก็คืออาวุธชิ้นนี้มันหาโคตรยากเลย ไม่ใช่จะได้กันมาง่ายๆ มันต้องตามล่า และกูเลเวลหนึ่ง <laughs> ขอวอร์มก่อนแล้วกัน มันก็คือ Battle Royale นั่นแหละ เท่าที่ผมทราบมานะ Call of Duty Warzone
Battle Royale.
ลงไหนดีวะเนี่ย
Gas is closing on your position.
โซโล่แม่งเลย
Start running.
ไม่มีเพื่อนเล่นผมแค่เข้ามา ดู Nebula ไฟว์
Gas drop is inbound. Intercept and seize the cargo.
มันจะทำให้เกมสนุกขึ้น อ่ะ โดดลงตรงไหนก็ได้โตแล้ว สนามบินแม่งเลยแล้วกัน Space Bar เพื่อ deploy parachute เดี๋ยวนะ ถ้าถ้าเกิด อ๋อโอเค โอ้แม่งไหลโคตรช้าเลยว่ะ มันให้ปืนมาเลยปะวะ อาจจะติดขัดนิดหน่อยนะครับ ผมไม่เคยเล่น เดี๋ยวศึกษาแล้วก็จะวิ่งหา Nebula ไฟว์ให้เจอ ถ้าไม่เจอก็เดี๋ยวจะดูคนอื่นใช้ เฮ้ย มีคนลง มีคนลงหอบังคับการ มันไม่เห็นกูว่ะ โอเค ตามหลังแม่ง ค่อยๆย่อน ค่อยๆย่อน สองคน ลงที่เดียวกัน บันเทิงละมึง ค่อยๆลง โผล่ขึ้นมาตอนนี้กูตายเนี่ย เฮ้ย touchdown touchdown โอเค ได้ กระสุน
Execute all targets in the A O.
ทีนี้ก็ต้องลงไปยิงมัน มันอยู่ในอาคารนี่แหละ เอ้ย ลงสิวะ เงียบก่อน นี่ปะไม่มี ขอผมทำความคุ้นเคยกับเกมก่อนนะ เดี๋ยวจะไปตามหา Nebula ไฟว์ หาให้เจอ มึงวิ่งฟาร์มอยู่แถวนี้แหละ เฮ้ย อะไรวะ ปืนสีชมพู สีชมพูมันดีกว่าธรรมดายังไง แรงกว่าเงี้ยเหรอ ไม่รู้ หยิบมาก่อน เสียงเดินดังมาก เฮ้ย ได้ยินเสียงปืน โอ้โห เชี่ยเสียงย่ำบันไดโคตรดังเลย มันได้ยินเสียงตีนกูป่ะเนี่ย หรือต้องยิงปืนเท่านั้น ถึงจะขึ้นจุดแดงในมินิแมป ยังไม่เจอใคร เฮ้ย เสียงฝีเท้า อยู่ข้างหลังอะปืนฉีดปวก เจอละ อยู่ใต้ตีนเรานี่เอง ไงคานวะ ซ้าย ซ้าย นี่ไง หวัดดีชาวโลก เฮ้ย เกาะแตก แต่มึงอะแตกเลย โอเค เก็บได้ละ ศพแรก อุ้ยศพที่สอง มึงหนีมาใส่เกาะใช่ไหมเล่า เชี่ยกูเกือบตาย ศพแรกชื่ออะไรวะแอมสไลซ์ ไอตัวเมื่อกี้ชื่อเบนเลส กูจะจำชื่อพวกมึงไว้ มึงคือสองศพแรกที่กูเริ่มเล่น Warzone น่าจะมีคนมาไล่เราแล้วนี่ไงนี่ไงเฮ้ยเชี่ย โอ้ไม่โดนอือหือมองไม่เห็นเชี่ยราวบันไดบัง มี kill cam ให้ดูโอเคสุจริต โอ้โหแม่งเล็งรอ โอเคยอมรับความพ่ายแพ้มึงไม่ได้โกง แบบนี้ถือว่าใช้ได้อ่าเชี่ยอะไรวะเนี่ย capture
You win this fight and you return to the front line, but if you lose, you're done.
อ๋อถ้าตาย ต้องสู้ตัวตัวกับผู้
Prove you can still fight, soldier.
เล่น อ๋อแล้วจะได้ได้กลับไปไปลุยใหม่โอเคโอเคอยู่ไหน ได้ยังไง ยืนหันหลัง ให้ศัตรู
Well done. Now get back out there.
Affirmative.
โอเค Nebula ไฟว์มันจะอยู่ในรถนะครับ ผมรู้ละ มันจะอยู่ในยานเกราะ ที่เราต้องไปปล้นมา เราแค่ต้องลงไปแล้วยิงทำลายมันให้ได้ ระเบิด Nebula ไฟว์จะอยู่ในนั้น ไม่ได้มีแค่กูคนเดียวที่ต้องการมัน
Take him out.
เฮ้ย ปืนสั้นนะไม่อยู่หรอก ต้องไปหาพวก
Keep your senses sharp.
อาวุธ อานุภาพ ทำลายล้างสูง
An enemy team is tracking your location.
Assault Rifle หรือปืนกลก็ได้ หา โอ้ยเหี้ย ไม่ง่ายครับไม่ง่าย แต่ต้องตามให้ทัน ได้แล้วปืนฉีดปลวก
Enemy U A V active. Bomb has been discovered. Stay alert.
เฮ้ยมีคนได้แล้วอ่ะ ไอเวนเอ้ยแม่งหาตั้งนานหาไม่ได้ ผมไม่สามารถไปเอาได้เลยนะครับ
Your teammate has entered the gulag.
แม่งนัวจัด
Surviving earns them redeployment.
โอเคก็ต้อง
Tactical nuke inbound.
เยอะมัน ใช้ละ
A Nebula five bomb has been deployed.
มีคนใช้ละ แม่งไม่ได้ใช้เองวิ่งไปดูแล้วกันวะ กะว่าจะหาเอาให้ได้ซะหน่อยไม่ไม่มีนะครับ ขับไปขับไป
Your teammate is redeploying.
ขับไปดู
Stand by.
I'm driving. Get in.
Nebula five bomb detonation imminent. Stay clear.
เอาละ มันจะระเบิดในสิบวิ ไปดูให้ทัน ตายไม่เป็นไร ระเบิด Nebula ไฟมันจะกินพื้นที่วงใหญ่ๆเลยนะครับ ระเบิดบึ้มแล้วก็เป็นแก๊สพิษออกมาทำลายล้าง
Nebula five bomb has detonated in the distance.
ระเบิดแล้วเรียบร้อย ไปดูทันไหมวะเนี่ย มันจะเป็นหมอกพิษสีเหลืองๆ ที่เข้าไปแล้วจะเลือดลดเรื่อยๆ ใครมีเกราะก็โชคดีไปเพราะมันจะลด damage เกราะก่อน
Moving here.
เมื่อกี้คือโดนมาแต่ว่ายังไม่เคยใช้ใส่ใคร พาไปดูแล้วกัน
Our loadout drop inbound.
ค่อยๆเข้าไป Nebula ไฟทำงานแล้ว มันจะโหดมาก
Get to the new safe zone. Gas is closing in.
ไอ้พวกที่ชอบแคมป์ทั้งหลายนี่คือแบบมึงต้องย้ายอ่ะ อยู่ไม่ได้ เกิดมลพิษทางอากาศทันที ไอ้ระเบิดตัวนี้มันสามารถใช้วงการการโคจรของคนได้เลย
Found a sniper. Moving here.
เราบังคับได้ว่าให้อยากให้คน rotate ไปทางไหนมันป่วนมาก ทำให้ Warzone รู้สึกมีอะไรน่าสนใจมากขึ้น ใครเจอก็ได้ไปอะ killstreak น่าจะขึ้นรัวๆ Battle Pass มอบความคุ้มค่าอย่างน่าทึ่งไม่ว่าจะเป็นไอเทมฟรีมากมาย ในระบบ Battle Pass ไปจนถึงเนื้อหาอันเป็นที่เลื่องลือทั้งร้อยระดับ นี่รายการกูโคตร real อ่านสคริปต์ให้ฟังหน้ากล้องเลย <laughs> ร้อยระดับเลยนะครับ นี่คือเลเวลที่ต้องหา นี่ โคตรเยอะ มึงเล่นกันให้ถึง แล้วมึงจะได้ของดี
ที่ตอบยังไม่จบเลย
สวัส สวัสดี
ไอ้ต่องมึงยังไม่จบกับชื่ออีกเหรอวะ
สวัสดีอานนท์อานนท์
สวัสดีอานนท์
อานนท์
ไอ้ต่องชื่ออานนท์เหรอ
อานนท์อานนท์
มึงใช้ชื่ออะไรของมึงเนี่ย
อันนี้ไง Vanguard Royale นะเพราะเราต้องไป map แปซิฟิกใช่ไหม
Adventurer อานนท์เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่ที่อะไรเนี่ย Adventurer นี่ใครไอทิวอะ
กูเนี่ยแหละ
พี่ชิวเอเวอร์เจอร์
ชื่อมึงแรดมากไอสัตว์
แรดแรด
โหมดผู้เล่นหลายคน ซอมบี้และ Warzone ด้วยอาวุธอานุภาพร้ายแรง โอเค วันนี้เราต้องตามหา Nebula V ซึ่งกูไม่สามารถหาคนเดียวได้แม่งยากชิบหายเลยคนเยอะ วันนี้หาให้เจอ
เลยเอาไอ้หมอมาแบกครับ
เอาหมอมาแบก เอาต่อเอาต่องมาแบกเอาไอชิวมาถ่วงจะได้
เอาหมอมาแบกครับ
balance
เอามาตรวจครับ
ไปไปไปลองดูนะ
ส่วนผมอยู่ตรงกลาง อ่ะไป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 ต้องกด ready ตรงไหนวะเนี่ย
นี่ไงไปแล้ว
โอเคพาไปพาไปตายหน่อย
อ่านแล้วเนี่ย
แต้มคอสรวมพันสามร้อยแต้ม รับแต้มคอสฟรีสามร้อยปลดล็อกโอเปอเรเตอร์ใหม่แอนนาเดรกพร้อมชุดอุปกรณ์รับมือสภาพอากาศหนาวเย็นใน <laughs> โอเคก็คือมี skin ให้ปลดล็อก มีอาวุธใหม่ให้ไปเอามาเล่น แล้วก็มี Battle Pass ให้สนุกถึงร้อยระดับ
เดี๋ยวนะวันนั้นพวกพี่หาห้องกันไงวะหาเร็วเลย
ก็อย่างนี้แหละก็อย่างนี้แหละนั่งรอ
ก็อย่างเงี้ยแหละนั่งรอไป
นั่งรอ
ก็เดี๋ยวแผนคืออย่างนี้ เราต้องหา Nebula V ที่อยู่ในรถบรรทุกอะเราต้องยิงถล่มให้พัง พอเราโดดปุ๊บ เราโดดหารถก่อนเลย
หนูรู้นะ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยใครอีกเนี่ย
ตามมาถึงที่เลย
soundboard ก็อยู่เว้ย อาจารย์แดงอยู่เว้ย
เอาได้
เฝ้าอยู่กับพี่แบงค์เนี่ย
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
สรุปคือเล่นกันสี่คนเหมือนเล่นกันหกคนอ่ะกูบอกเลย
ไอ้เหี้ยไอ้ที่เหลือนั่งเชียร์
แบบนี้ใช่ไหมพี่ชิวแปซิฟิก
ใช่ครับ
จะเข้าใจบทเรียนของวิชาฟิสิกส์มากเพราะว่าแปลฟิสิกส์
หมอนำโดดด้วยนะ
เฮ้ย
ไม่มีใคร
ไม่มีใคร
หา
รับ
ฟังเลยเสียงเครื่องบินแม่งดังจัดไอ้
ไปบอกว่า
เงียบเลยกริบ
เสียงโคตรดังเลย
เงียบเงียบกันหมด
คนเล่นสกรรมเนี่ยได้ยิน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่นสกรรมเดี๋ยวกูรับให้ก็ได้ครับ
โอ้ไอ้ตองไอ้ไอ้แบงค์คนละเกมแต่แม่งอัดด้วยกันได้
มาเลย
Royale.
Battle Royale Battle
The gas is closing on your position.
Battle Royale
Suggest you start running.
ลง
Heads up, lads.
ลงคำว่า ฟิลไหม
Cash drop inbound. Secure the cargo.
ลงนี่ดีกว่ากลางวงเลย
ลงมาบอกแล้วกัน
I suggest we drop here.
ฮะ อ่ะโดดเลยเอา
All right, soldier. Mark a drop point for your team.
ลงเลย ช้าๆ ไม่ต้องรีบ
กูไม่รีบนะ
ไอ้ดิ่งลงไปเลยเนี่ยกลางกลางวาระสุดท้ายก็ได้พี่
เฮ้ยรถรถบรรทุกเจอรถบรรทุก เห็นป่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใต้ตีนใต้ตีน
รถแดงเนี่ย รถแดงรถแดงพอดีเลยพอดีเลย
เจอรถบรรทุก พอดีเลยนี่แหละที่เรามา เหตุผลของการปฏิบัติการในครั้งนี้ รอเลย
ผ่าน
โอ้โหเฮียแม่งยิงสวนด้วย เย้ย ไม่มีปืนว่ะ
โอ้ยเจ๊เทียบเลยเจ๊
กูไม่มีปืนอ่ะมึงเดี๋ยวกูถ่วงไว้ ไอเชี่ยมีปืนฉีดปวกแล้ว มันยิงสวนด้วยนะรถอ่ะ เฮ้ย จะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย เฮ้ยเฮียเฮียอะไรวะโดนยิงโดนยิงเฮ้ย โดนยิง โดนรถถังยิงตายสัตว์เอ้ย
พี่มันขับไปแล้ว
อยู่แถวๆนั้นแม่งขับไปแล้ว
เฮ้ยเสียงตีนคนเหรอ
นั่นไง
ยังอยู่ยังอยู่
ไอ้หมอ
ตาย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 
เย็ดเคหมอแบกหมอแบกเว้ย
ตายตายขออยู่ในนี้ก่อนแป๊บนึง
เออเกมอย่างนี้ต้องพอนเดอริงเลย
เร็วดีพี่
แม่งเร็วมาก
เกมที่เร็วมากครับ
Aid stations here.
ไอ้ตอบไปไหนวะเงียบเลยเฮ้ย
ต้องมันสมาธิอยู่
กำลังเครียดเหรอ
มันจะเครียดทำไมวะเล่นขำๆหากล้องเฉย
แม่
ไม่ไม่โอ้โหรถ อยู่ใกล้เราเลยนี่หว่า
ยิงรถยิงรถ เออให้หมอเล่นแทนเออกูไม่ต้องหาเองละดีดี ให้หมอทำงานแทนแต่ระวังตายด้วยนะ
ไอหมอแบก ไอหมอแบก
เอาเลยเว้ย แม่งหนัวมาก ห่วงรถอย่างเดียวไม่ได้ลงมาต้องหาปืนก่อน วิ่งตามรถอะ น่ะอยู่ขวาหมอ เอาระเบิดขว้างไหม
ไม่มีอะดิ
ไม่มี ตัวแซดไงกดตัวแซดขว้างระเบิดได้ไหมเหรอ หมอเข้าไปใกล้มันอะ
หมอบเนี่ยตัวแซดโอ้ยใครยิงกูวะ เฮ้ย
ไอ้ตองไอ้ตองกูลำบากไอ้ตองกูโดนหลังก็มึงเอ้า
อะไรวะ ยังไงมันมีคนยิงรถอยู่แล้วจะทำยังไงให้มันระเบิด
ก็รอไม่ก็รอให้รถพังก่อนก็ได้แล้วค่อยเข้าไปเก็บ
<laughs> ไม่เป็นไร
ไอ้ตองกูถือสไน
ไม่เป็นไรเลย
เลย
เรียบร้อย
ยากยาก
<laughs> ไม่เป็นไรเลยหาของก่อน
ดู minimap เหรอ
หมอไอ้หมอน่าจะโดนล้อมอยู่ตอนนี้
นี่ไงคน มันสไลด์หลบไปแล้ว
อะไรอ่ะ
เต็มก่อนอะไรป่ะเนี่ย
เฮ้ย ความ
โอ้ไม่ได้ว่ะ
เรียบร้อยโดนสอง
ไอ้
หมอ
<laughs>
เหี้ย
หลังด้วย
ใช่มีตัวหลังด้วย
หมอโดนหลังด้วย
แม่ง
แต่
แตกว่ะ
เอาสองแบก
ไอ้ตองแบกแล้วมึง
เฮ้ยโดนจับ
ยอดมนุษย์มันเยอะ
สองแบกครับสองแบก
ไปคลิปทูกูลัง กูแหลกนี่ว่ะ
กูแหลก กูแหลกแล้วใครลื่นวะ
ไม่ตองบอกไม่กล้าเผยจุดไว้เฮ้ยมันแก้ผ้าวิ่งเลยน่ะ
แก้ผ้าวิ่งว่ะ ลาด
ไอ้เหี้ยเขาเก็บตก
<laughs> ลาด ยิงเข้าซอก นั่นแหละ
เอ๊ะ
เย็ดเข้ ตอง sniper
เฮ้ยนั่นอะรถแตกกันนี่หว่ารถแดงนั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโหปืนพกมันแรงยังวะ <laughs> แต่
หัวเกาะแตกซ้ำซ้ำ
เฮ้ยต่อง sniper
ต่อย
เฮ้ยตอง sniper ว่ะ
เฮ้ย
เชี่ย
จริง
เอาเว้ย ไอ้ตองแบก เย็ดเข้ สายซุ่ม
ต่องรถแดงเพื่อนรถแดงเพื่อน
รถแดงแมวรถแดง รถอาจารย์แดง
เฮ้ยใครรอดรถไปแล้ว
อ้าวมีคนเอารถไปแล้วเหรอ รถแตกแล้วเหรอวะ
เฮ้ย ไปแล้วรถหายไปไหนแล้ว
ไปแล้วมีคนเอาไปแล้ว
ไปเก็บมัน
ไอ้ต่องซุ่มพุ่มวะ ไม่มีใครมาเลยแถวนี้
โอ้ย ไอ้เหี้ยจากร้อยสามสิบคนเหลือหกสิบแปด
แป๊บเดียว เร็วมาก
หกสิบเจ็ดแล้ว
โคตรโคตรเยอะ มันซื้อเกิดเพื่อนได้เหรอ
ซื้อเกิดได้
ใช่ใช่
แต่มึงต้องไปหา
ซื้อยังไง
ต้องหากล่องอ่ะพี่
ไปหาตังค์ก่อนอืมไปหากล่องก่อน
ต้องหาตังค์จากกล่อง
นี่ไงพิงให้เพื่อนได้นี่ไง
เฮ้ยรถแดงรถแดง
เฮ้ยรถมาพอดีเลย รถมาทางเราพอดีเลย
กูไอ้เหี้ยต่องก็โดนรถยิงตายเลย
มันยิงสวนนะระวังรถอ่ะ
ยิงสวนรถ
มีระเบิดป่ะ
ต้องเอาต้องหา อาร์ พี จี ให้ได้แล้วเอามายิงแม่ง
เอาแม่งเลี้ยว
อ๋อไปแล้ว
เอามันเลี้ยวมันเลี้ยวมันเลี้ยว
ไอ้ต๋องไอ้ตัวนั้นมันอยู่ในบ้านที่มึงเพิ่งลงมา
มันยิงเข้าไปในบ้านมันอยู่ในบ้านแหละ
ในบ้านที่มึงเพิ่งลงมาเลยเมื่อกี้
ต้องสกัดต้องดักปล้น
จะจะลดระเบิดยังไงวะต้องเอา อาร์พีจี
เอาไอ้เหี้ยรูปล่มหายแล้ว
มายิงอ่ะ
ยิงไปเรื่อยๆกดได้กดได้
ไม่กดได้กดได้เนี่ย
นี่ไงกูกดให้นี่ไง
Mark an aid station.
เพื่อนกดได้
Buy station, gotcha. Forget that.
มึงวิ่งอย่างเงี้ยเสียงดังอยู่นะ ถึงจะไม่เผยแมป
กองอยู่หลังบ้านเพื่อน
มันยิงเข้ามาในบ้าน
รถยิงสวนเข้ามา
อุ้ย เฮ้ยมีคนอยู่ข้างรถมี
มีคนมีคนมีคน
มีคนมีคน
คนอยู่ข้างรถ
อ่าเห็น
อยู่ข้างรถ
คนข้างรถ
อยู่เห็นอยู่
สองตัวเลยน่ะ
เนี่ยพี่ต้องซื้อไอ้ร่มอ่ะ
เร็ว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 เดี๋ยวคนเห็น
โอ้เบตังไม่ถึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไปเลยเล่นไปเลย
เอาไม่ถึง เล่นไปเลยเลยนี่ไงนี่ทำไมควันมันท่วมขนาดนั้นวะ
เฮ้ยโดนยิงนั่นไง
รถหลัง
ว่าแล้วได้ยิน
โอ้
ไอ้ชี้
เสียง
ตะกิน
เงิน
ได้ยินเสียงแล้วแม่งไม่ทัน
สวย
เผลอไม่ได้เกมเนี้ย
กินสวย
ไปออกโดดใหม่
ไปไปไป
ไปไป
จัดซะหน่อยเว้ย
เฮ้ยกลางหุบกลางหุบ
พุ่งไปเลย คนแม่งอย่างเยอะ
มันจะถึงแล้วพี่
ถึงไหมอะ
ไม่ถึงว่ะ
ถึงแล้วพี่
เอาเอาลงนี้ก็ได้
ลงไหนแท่นขุดเจาะเนี่ยเหรอ
แทนแทนนะคอรี่นะ
เนี่ยเนี่ย
โอเค
โอ้โห
ไป
โอ้โล่งจัดเลยวะ
แท่น ไอเชี่ยโคตรโล่งเลยไม่มี cover เลยนะ
ไม่มีไม่มีปืนด้วย
ปืนมีปืนสั้นติดตัวอยู่กระบอกเดียวโง่ๆจะไหวไหมเนี่ย แม่งยิงกันแล้วอะ เชี่ย
Hunt the enemies before they hunt you.
แล้วกูลงยังไงวะ
เยอะ
อะไรไว้ชิว
เปล่าไกลเกินไม่มีปืนเลย
เอ๊ะในบ้านในบ้านนี้มีอยู่ เก็บละ
เอ้ยเจอเจอละเจอปืนละเจอกัน
I'm on the enemy's tail.
เป็นที่มาของคำว่าเจอกัน
โอเคเจอกัน
Confirming location.
ครับ
เจอกันในกูแลกเว้ย
<laughs>
<laughs> ได้ต่อยกันแน่นอน อ่ะอย่างน้อยอยู่เป็นกลุ่มก้อนไว้ก่อนเราสู้เขาไม่ได้อะ ตายด้วยกัน อยู่กับหมอ เนี่ยโดดมาแบ่งเป็นสองทีมอีกแล้ว
ปืนมาจากตรงไหนวะ งั้น regroup ไป
ไปหาพวกเขาก็ได้ไป
ไป regroup เราไปหาปะ
หมอชั้นบนดูหมดแล้วยัง
หมดแล้วมันไม่มีอะไรพี่
ไม่มีอะไรเลยงั้น regroup เลย
อันนี้มีอะไรปะ
มีปืนสองบอก
ไม่มี อย่างโล่งเลยอ่ะ
แห้งไว้ตรงนี้
ในเมืองไหม
แห้งมากอ่ะ
อาร์เซนอล
Rally point has been set.
แต่ก็ดีกว่าลงไปตรงนัวเหี้ยแม่งขยับไม่ได้ เดี๋ยวใช้พุ่งบอลลูนเอาแล้วกัน
โอ้ มาเป็นเส้นเลย
Enemy U A V active.
อะไรมาเป็นเส้น
มันมี มันมี ยู เอ วี ด้วยเหรอวะ
ยู เอ วี เหรอ เอ วี ในคอมผมก็มีนะเยอะเลย
นี่อันนั้นดู เอ วี เนี่ยเมืองเนี้ยมีคน
Confirming location.
แต่คอนเทนต์ใน Battle Pass ภาคใหม่เนี่ย ไอซีซั่นใหม่เนี่ยเยอะกว่า นี่
อ่ะมีใครอยากจะบินไหม
ขายของขายของ
อะไรวะพี่เรือหอ
โดดร่มไง
อ้าวเฮ้ยมันมีเอฟเฟกต์แบบเอฟเฟกต์
Keep your senses sharp.
อะไรวะ
ไอ้กูไปตึกนะ
An enemy team is tracking your location.
ไปตึกที่ไอ้ต่อง
ตึกอะไรวะ
mark ไว้อะ
หลุดไปแล้ว
อ่าไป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 
แล้วตอนนั้นมีคนนะ
มีคนนะ
มีคนนะ
กูกลับกูกลับ
เลี้ยวเลยพี่ได้ยินเสียงไหมน่ะ
มีคนรีบเลี้ยวกลับ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ไปด้วยกันดิไปด้วยกัน
ไอ้เหี้ยแม่งยิงเลยอะโดดปุ๊บแม่งยิงเลยอะ
บอกแล้วมันมี ยู เอ วี
มันเห็นเราอะ
วิ่งซอยเท้าก่อน
เราใช้ perk ไม่เป็นอะ
เฮ้ยงั้นงั้นบ้านริมทะเลแล้วกัน
ไว้บ้านริมทะเลปะ บ้านริมเล
เลาะปลายเกาะไปก็ได้เนี่ย
น่าจะมีกับดักให้วางริมหน้าต่างได้วะ มันไม่เหมือน Rainbow Six อะเอ้ยโอเค Molotov ขว้างไงวะ
ไม่รู้อ่ะ
Spotted lethal gear.
Lethal Gear กด Z กดคลิกกลาง อ๋อกดคลิกกลางโอเค
ระวังนะระวังนะ
เดี๋ยวลั่นเดี๋ยวลั่น โอเคอยู่ในนี้ไว้ Battle Pass ต้องปลดให้หมด ของดี เห็นละ ยิงไหมหรือ จะปล่อย
A Nebula five bomb has been discovered.
I've made contract.
Stay alert.
มันเปิดแล้วอะดิ
อ้าวไอ้ตองไอ้หมอเปิดแล้วเหรอ
มันเปิดเรา
เห็น เฮ้ยเหี้ยกูล้มมันดัน
เอ้ยไอ้หมอไอ้ตองโดนว่ะ
โอ้โห ชิดแล้วเพื่อน
ที่ทางไหนวะ
Just pinned me!
โอ้ยบนบ้าน บนบ้านเลย
Your teammate was sent to the Gulag.
อยู่บนบ้านเหรอ
They'll fight for a chance to redeploy.
บนบ้านที่กูอยู่เลย
You outmaneuvered the enemy trackers. Clever sneaks.
มีปลาไฟใส่ด้วย
Your teammate has entered the Gulag. Survive.
โอ้โหยังไม่ทัน
โอ้ยเฮียแม่งโคตรเยอะ
เละ <laughs> เละ
เอ๊ะ
เนี่ยแม่งเล่นกันอย่างเงี้ยมุดมุดโดดโดดเนี่ย โอ้ไอสัตว์
ดูปืนมันดิ
โอ้ดูปืนแม่งแต่ละคน
ไปเราไปต่อยกันดีกว่า
อ่าโอเคไอพวกนี้คือยอดมนุษย์ครับ อ่ะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง จากจากกูรักไหมไม่ต้องดีกว่าออกดีกว่า
ออกนะ
เออเออป่ะป่ะให้ให้ให้พี่เทพเขาเล่นกันไป นะก็ประมาณนี้แล้วกันไม่ต้องเล่นต่อแล้ว Battle Pass นะครับไปปลดเอา มีร้อยระดับ แล้วก็มีกระสุน Nebula มีระเบิด Nebula ให้ใช้ วิธีหาก็คือหารถบรรทุก ที่อยู่ในแมปสีแดงๆยิงให้พัง เราลองละแม่งไม่ไหวว่ะนัวจัด
ยิงยิงให้พังนะครับ อย่าพังก่อน
เอออย่าอย่าแตกซะเองเอาให้รถแตก
ยิงยิงให้พัง
ส่วนมากจะแตกเองก่อนรถ
ใช่ ทั้งคนทั้งรถไม่ไหว
เออไม่ไหวจริงว่ะแม่งเยอะจัด
ขนาดว่าสไลด์สไลด์วิ่งสไลด์วิ่งก็ยังยังสู้เทพพวกมันไม่ได้เลย
ไม่ได้พวกเขาชั่วโมงบินสูงกว่าเราเราต้องยอมรับตรงนี้ <laughs> ไม่สามารถจริงว่ะโอเคบอกต่อครับบอกต่อเดี๋ยวจะไปลองฝึกเล่นแล้วก็
เกมดีครับ เกมดี
เกมดีสนุกสนุก
มันครับ แต่ถ้าจริงจังเกินไปก็อาจจะอุ่มได้
อาจจะอาจจะมีหัวร้อนกันบ้าง
อืม
ถ้าใครคิดจะหาเนบิล่า มากับเพื่อนนี่มีเถียงกับเพื่อนแน่
<laughs>
<laughs> ทำไมมึงไม่เก็บทำไมมึงไม่ยิงทำไมไม่ช่วยกู
มึงไม่เห็นข้างหลังแล้วสามตีฮะ
สามตี
<laughs>
ยิงรถเหมือนกันรถยิงกูด้วยเนี่ย
<laughs>
<laughs>